สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กรุ่น HP Model 15 bs 195 tx กันนะครับ ซึ่ง รูปทรงของตัว โน้ตบุ๊ก เป็นแบบนี้นะครับโน้ตบุ๊กเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จากการเปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดที่มากับตัว นั้น จะต้องเป็นสีขาวนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าอะไหล่มีแค่สีดำเราก็เลยต้องเปลี่ยนสีดำเข้าไปแทนนะครับ โอเค เมื่อเรา เปิดฝาหลังของตัว body เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องทำการถ่าย แต่ละจุด ของด้านหลัง ตัวเครื่องไว้นะครับ เพื่อว่าในการประกอบกลับเข้ามานั้น จะได้ช่วยให้เรา รู้ถึงตำแหน่งต่างๆของพวกสายแพรต่างๆ เพื่อ ในการเชื่อมต่อสายแพรเหล่านี้ให้ถูกต้องนะครับ สำหรับตอนนี้เป็นภาพที่ได้จากการถอด สายแพรคีย์บอร์ดออกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของ ด้านหลังของ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของลำโพงนะครับผม อันนี้ลำโพงด้านขวามือนะครับ ถ้าเกิดเราพลิก ตัวโน้ตบุ๊กเป็นแบบหงายได้ เราจะรู้ว่า แบบหงายนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ด้านขวานะครับ พอเราจับ คว่ำลงไปนะครับ ด้านขวาก็เลยจะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ นี่คือตำแหน่งของพอร์ต USB นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของ น่าจะเป็น Touchpad นะครับ เชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนะครับนี่คือเมนบอร์ดนะครับผม และอันนี้คือตำแหน่งของที่เสียบของ CD-ROM นะครับ นะฮะ ถ้าเราซูมเข้าไปนะครับ นี่คือตำแหน่งของ Memory นะครับผม ตำแหน่งของพัดลมนะครับ นี่ตำแหน่งของ Wireless นะครับผม อันนี้ก็คือ สายแพที่เชื่อมต่อ มายัง หน้าจอนะครับผมสายเส้นนี้นะครับ นี่พัดลมนะครับและที่สำคัญตรงนี้นะครับจะมีน็อต ตัวหนึ่งที่ใช้ในการยึดตัวพัดลมตัวนี้นะครับ อยู่ใต้สายไฟนะครับ ควรระวังดีๆนะครับในช่วงระหว่างที่เรางัดของพัดลมนี้ขึ้นมาอาจจะทำให้ตำแหน่งตรงนี้ เราลืมไปไขเรามองไม่เห็นนะครับทำให้งัดขึ้นมาแล้ว ตำแหน่ง เดือย หรือสลักที่จะใส่สำหรับ ยึดพัดลมนั้นอาจจะหักได้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ก็คือเป็นการแค่เหมือนสลักล็อกเฉยๆนะครับจะไม่มีการขันสกรูแต่ตำแหน่งนี้จะมีการขันสกรูไว้นะครับผม ตำแหน่งนี้ก็คือ ปลั๊ก Audio นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต USB นะครับผม และตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งนี้คือ ลำโพงทางด้านซ้ายนะครับผมนี่นะครับ การยึดสายของลำโพงนะครับและตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ ที่ใส่ฐานสำหรับไบออสนะครับผม นี่ครับ เราดึงสายแพรออกไปแล้วเนื่องจากว่า เราได้ทำการทดสอบในการดึงสายแพรเพื่อเป็นการยืนยันว่า ปัญหาของโน้ตบุ๊กที่เกิดจากการที่ ปุ่ม scroll ในการใช้ไฟล์ Excel นะครับ มันเลื่อนตำแหน่งมันเองโดยอัตโนมัติหมายถึงว่าเรา เลื่อน scroll ลงไปณระดับหนึ่งปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเหมือนกับลักษณะของคีย์บอร์ดค้างนะครับ ปุ่ม scroll ก็จะ run ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงไปด้านล่างของ spreadsheet นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเปลี่ยน row ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะครับ นี่คือสาเหตุที่เรา ต้องมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับผม นะครับนี่คือภาพที่ได้จากการถอดพัดลมออกไปแล้วนะครับผม พัดลมอันนี้เป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับจากความร้อนของ CPU นะครับ จะมาที่ซิงค์ตรงนี้แล้วพัดลมจะช่วยระบายความร้อนออกไปทางด้าน ทางระบายลมออกทางด้านนี้นะครับ คราวนี้ เราก็จะมาถอด ตำแหน่งที่เราได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับถอดออกไป ถอดฮาร์ดดิสก์ออกไปถอดลำโพงออกไป ถอดแรมออกไป ถอดลำโพงออกไปแล้วถอดตำแหน่งของเมนบอร์ดออกไปนะครับผม สำหรับในการถอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพแป๊บนึง โอเค อันนี้คือภาพที่ได้จากการถอดตำแหน่งของ ฮาร์ดดิสก์แรมแผงเมนบอร์ด sink ลำโพงออกไปนะครับตรงนี้จะมีฝาประกบด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวดูภาพลงในอีกนิดนึงนะครับ อ๋ออันนี้เป็นภาพที่ได้จากการเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วไปเปลี่ยน แผงคีย์บอร์ดแล้ว อันนี้เป็นภาพที่ได้จากการ ถอดฝาประกบด้านนี้ออกแล้วนะครับโอเค ในการจะถอดฝาประกบนะครับ เห็นไหมครับที่มีแผ่นวงหลุดออกมา แผ่นวงนี้เกิดจากการที่ จะมีสลักของคีย์บอร์ดนะครับ ยื่นออกมานะครับ ตามช่องเหล่านี้นะครับแต่ว่ามันจะมียึดติดกับฝาประกบดังนั้นเขาจะมีวงสีขาวเนี่ยฮะ ยึดติดออกมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็น ถ้าเกิดเราไม่ใช้ เทคนิคที่ว่า เราจะใช้ บัดกรีหัวแรงนะครับ พอมันร้อนเสร็จปุ๊บเราก็จี้ไปจุดเหล่านี้นะครับเพื่อดันให้ แผงคีย์บอร์ดนั้นหลุดจากฝาประกบเหล็กอันนี้ออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจใช้วิธีแบบนี้ก็คือเราใช้ปลายไขควงงัดนะครับงัดตามจุดต่างๆนี้มันก็จะเด้งออกมาและ วงขาวๆนี้ก็จะหลุดออกมาได้เหมือนกันแต่ว่าวิธีโดยใช้ไขควงงัดฝาประกบนี้จะทำให้เกิดการโค้งงอของฝาประกบได้ในการที่จะประกบเอา แผงคีย์บอร์ดกลับมา นั้นจะทำให้เกิดอาการหลวม ได้ง่ายเนื่องจากว่า แผงประกบมันไม่ประกบติดแนบชิดกับแผงคีย์บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คืออย่าลืมใช้หัวแรง จี้ไปตรงจุดขาวๆเหล่านี้เพื่อให้ฝาประกบนั้นหลุดจาก แผงคีย์บอร์ด จะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าแผงคีย์บอร์ดเมื่อถอดออกไปแล้ว มันก็ไม่ใช้งานไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่อยู่แล้ว เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง ของที่จุดขาวๆนี้จะเกิดการเสียหายนะครับ โอเค นี่ครับ เมื่อถอดฝาประกบออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแผงคีย์บอร์ดตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดชิ้นเก่านี้ออกไปได้เลย แล้วเราก็ใส่ชิ้นใหม่ลงไปนะครับผมนะฮะชิ้นใหม่ นี่คือสายแพรของแผงคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนนี้เป็น สายแพรของ backlight นะครับ backlight ที่เป็นสีดำๆนะฮะเป็น backlight นะครับผม แต่เนื่องจากว่า โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ตามสเปคนั้น ไม่มีช่องสำหรับเสียบสายแพรของ backlight ดังนั้นสายแพรเส้นนี้เราจึงต้องปล่อยว่างไว้นะครับ ไม่ต้อง เสียบกับช่องใดนะครับ หลังจากนั้น เราก็ใส่ฝาประกบ เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำย้อนกลับไปนะครับ ใส่แผงระบายความร้อนพร้อมกับเมนบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะครับ ใส่แรมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดสายแพรให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ ตามปกตินะครับลำโพงเช่นกันนะครับ แล้วก็ จุดสายแพร ดังกล่าวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นภาพด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเราลองทดสอบการใช้งานปุ๊บก็จะใช้งานได้ตามปกติ ปุ่ม scroll นี้ก็จะไม่เลื่อนอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ เรามีมานำเสนอเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ